ผมรู้สึกถึงอารมณ์ที่อยู่ท่ามกลาง เปลวแดดที่ร้อนระอุ กลางทะเลทรายซาฮาราเมื่อสักประมาณเกือบ 10 ปีที่แล้ว พอมาอยู่ สถานที่แห่งนี้ ก็เหมือนเรากำลังอยู่กลาง ทะเลทราย กลางทะเลทรายซาฮารา ที่เต็มไปด้วยฟอยอร์ดหรือเต็มไปด้วยหิน ที่กำลัง ผุดขึ้นกลางทะเลทรายท่ามกลางเปลวแดดที่ร้อนระอุ จะเป็นที่ซาฮาราหรือที่แกรนด์แคนยอน ซึ่งเต็มไปด้วยหุบเหวที่แสนมหัศจรรย์ มันคือประสบการณ์และความรู้สึก ที่ทำให้เราสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่มัน ลึกซึ้งและซับซ้อน เต็มไปด้วย ความ ร้อนระอุของเปลวแดด และสัมผัสกับพลังงานของ ธรรมชาติ ที่อยู่ท่ามกลาง ทะเลทรายที่เวิ้งว้างและว่างเปล่า และมันคือประสบการณ์และความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัส ได้ด้วยตัวเองอย่าง ชัดเจน